สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับช่องกอนมา วันนี้เราจะมา สอนโหลดตัวละคร ที่ผมแจก โอเค ใช่ครับเราโหลดซึ่งผมก็จะแจก ทุกตัวที่ผมเคยสร้าง ทุกตัวที่ผมเคยสร้างนะไม่นับตัวที่ผมสร้าง ไม่ใช่ไม่ไม่นับตัวที่ผมโหลด โอเค ซึ่งผมก็รู้วิธีแจกแล้วนะทุกคน สำหรับเกม เอ อาร์ พี เอส อ่ะ ถ้าคุณขอรับ อาร์ เอ็กซ์ ไฟล์ หรือ อี เอ็กซ์ ไฟล์ เนี่ย ให้คุณนั่งกดตรงนี้ กดไป แล้วกดตรงนี้ครับ กดไป กดนี่เลยครับ เดี๋ยว กดไป มันก็เลื่อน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  เลื่อนจนกว่าจะเจอ เอ อาร์ เอส แบบนี้ครับ แล้วกดไป กดไปที่ไฟล์ กดไป นี่ครับก็ นี่ครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเดี๋ยว งั้นเอิม ลืมตัวเมื่อกี้เลยกันนะท่านผู้ชม กดเข้าไปที่ B up เป็น อ่า อืม อยู่ไหนวะ ไหนว่าพี่น้องไก่แก่น เออช่างมือ สุดยอดแมงมุม เออเอาจริงนะ ถ้ามาช่วยเปิดอะกดเข้าไปเลยครับ แต่ถ้าจะทำแบบนี้ ให้กด ตรงที่มันยังไม่ขึ้นว่าเปิดนะ เอาไม่ก็เข้าได้นี่หว่า เอ้างั้นก็ ผมจะสุดยอดแมงมุมแล้วกัน กดตรงนี้อ่ากดตรงนี้กดข้างๆไว้ แล้วกดตรงว่าเลือกทั้งหมดโอเค กดเลือกทั้งหมด กดค้างลอกนะ กดเข้าไป แล้วกดนี่โอเค โอเคทำเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิม วาง นี่ครับเราก็จะได้มาแล้วนะครับ ก็ สอนวิธีการแจกตัวละครเลยแล้วกัน วิธีการแจกครับให้คุณนั้นกดเลือกทั้งหมดแต่ ไม่เลือกแต่ว่าให้กด แบบนี้ครับใช่ครับไอ้นั่นไม่คุณทำอย่างนี้ โอเค อืมยกเว้นตัวละครที่ ไม่ใช่ของผมที่สร้างนะโอเค อืมฮึ โอเคของผมสร้างใส่บอก ใส่บอกด้วยนะ บางตัวผมเอามาต่อยอดเลย เออ เฮ้ยชิบหาย เออจำผิดจำผิด อ้าวตรงนี้ก็แตกด้วย ผมจำไม่ได้แล้ว ตอนนี้ เออตัวไหนบ้างวะ ให้คุณกดมาที่ว่าคำว่าเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจิกอะ แล้วคุณก็กดคำว่า บี up บีบอัดดิ แล้วคุณจะตั้งชื่อไฟล์อะไรก็ได้ นะ คลิปนี้มันเป็นคลิปแจกแล้วของ ทุก อืม เดี๋ยวผมมือนะสักครู่โอเคแม่งคลิปไปเปิดพาสปอร์ตมา แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ไม่ตั้งชื่อก็ได้แต่ผมจะตั้งชื่อ แจก ตัว ละคร ที่ ผม สร้าง โอเค กดตกลงนะน่าจะเออ ไม่ต้องแสดงว่าผ่านก็ได้แต่ถ้าสำหรับเพื่อนคุณก็ ใส่กันเลยใส่ได้เลย อันนี้ผมแจกให้ทุกคนไงก็เลยกดตกลงไป อ่ากดรอสักพักนึงอ่า นี่ครับมันก็จะขึ้นแจกตัวละครที่ที่ผม นี่อ่าโอเคมีครบ ให้คุณนั้นออกมา แล้วเข้าได ได วิธีนี้เป็นของวิธีของพี่สแตมพี่สแตมสอนไม่บอกว่าไม่ได้สอนแต่กูทำเองไง อืม
ปลาไก่มันชอบมานะ เออไอ้ปลาแข็งมามันซื้อมาเขาเหล่าอ่ะ
อ๋อ
กินไปแล้วคือมัน นะ เออมา
งั้นก็แจกสั่งลิงก์เลยกัน กดที่บวกครับ รูปบวกรูปบวกนี่นะ กดไปเลย อัปโหลด รอ อ่ะ แล้วกดนี้ ไอ้กดสามขีดนี่นะ กดเข้าไป แล้วเลื่อนลงมา ให้คุณนั้น ให้คุณนั้นหา ex file ไม่ใช่ i ไม่ ไม่ใช่ดิ ต้องเป็น i file นะ ไม่ใช่ ex file เอ๊ะทำไมมันไม่ยอมไปวะ
นี่มันแพงไอ้ที่เก่งเขียวนี่
เนี่ยมันก็จะขึ้นรูปอย่างนี้ แล้วคุณนั้นกด แจกตัวละครที่ผมสร้าง
ไอ้นี่ก็ตามไงนี่ไอ้จัง
กด กดถ้ามันติ๊กถูกก็กดเลือกไปเลยครับ อ่า เลือกเสร็จแล้วค่อยกด กดไอ้ตรงสามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ย อ้าว เฮ้ยมันออกให้เลยเหรอ อ่า อันนี้คือไฟล์เก่า อันนี้คือไฟล์ใหม่ โอเค นี่คือไฟล์เก่านะ คัดลอกลิงก์สองตัวเลยเนี่ย คัดลอกลิงก์ โอเค คัดลอกลิงก์ โอเค คัดลอกลิงก์ อันนั้นทำหาส้นตีนอะไรก็ได้ ทำคุยว่าฟักยูเคียอะไรก็ได้ อืม เอาแต่ มึงไม่โหลดแล้วแต่มึง